ก็ได้มีการกำชับนะครับให้สตมเนี่ย เร่งดำเนินการตามภารกิจหน้าที่
สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระดมจับกุมต่างด้าว
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครือข่าย ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับในเรื่องของ
ที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย และกลุ่มคนร้ายกระทำผิดในคดีข้ามชาติที่เข้ามาแฝงตัวอยู่ ก่อเหตุโดยใช้ไทยเป็นฐานกระทำความผิด ตามที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง หรือสตม.ได้มีมาตรการในการตรวจสอบ กวดขัน และปราบปรามการกระทำความผิดในด้านต่างๆ รวมถึงการเฝ้าระวังบุคคลทั้งสัญชาติไทย และสัญชาติอื่นๆที่มีหมายจับและการเดินทางเข้าออกประเทศไทย รวมทั้งสกัดกั้นตรวจสอบระดมจับกุมคนต่างด้าว ที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยนั้น ล่าสุดวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมโรงแรมลองบีชโฮเทลพัทยาจังหวัดชลบุรี สำนักงานตำรวจคนเข้าเมือง ได้จัดแถลงข่าวผลการปฏิบัติงานโดยมีพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์ สัจพันธ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีพันธนะนุชนารถ รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีธนิตไทยวัชรามาศผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน สำนักงานตำรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีวริศิริ ลีลาสิริ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสาม พันตำรวจเอกอภิมุขการตยากรรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พันตำรวจเอกรัชโชติโชติคุณรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน โดยสามารถทำการการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญดังนี้ หนึ่ง รวบผู้ร้ายข้ามแดนหนีหมายจับคดีค้ายาเสพติด โดยจับกุมตัวนายโจนาธาน นามสมมุติ อายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติสวิส เป็นผู้ร้ายข้ามแดน เพื่อไปดำเนินคดีในความผิดฐานค้ายาเสพติดอย่างร้ายแรง ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ของสมาพันธรัฐสวิส สอง กองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองติดตามจับกุมตัวนายสเตฟาน นามสมมุติ อายุ สี่สิบห้า ปีสัญชาติสวีเดน ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลประเทศสวีเดน และหมายจับสหภาพยุโรป ในข้อหากระทำความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ และเป็นบุคคลตามประกาศตำรวจสากล สีแดง Red Notice ซึ่งได้หลบหนีคดีจากประเทศสวีเดน และเดินทางเข้ามาพำนักอยู่ในประเทศไทย สาม กองบังคับการสืบสวนสืบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง รวบแก๊งหนุ่มแดนโสมแย่งอาชีพคนไทย โดยได้จับชาวเกาหลีห้าราย ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรีเพื่อดำเนินคดี สี่ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีได้รวมกับกกสสบกตมสาม สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาและตำรวจท่องเที่ยว ร่วมกันจับกุมนายจาง นามสมมุติ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีสัญชาติจีน ในความผิดฐานอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด ลักลอบอยู่ไทยนานกว่า ห้า ปี ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย และ ห้า เจ้าหน้าที่สืบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้นำหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรปราการ เข้าทำการตรวจค้นที่ย่านตำบลบางฉลงอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยจากการตรวจค้นพบกลุ่มพนักงานต่างด้าว สัญชาติเวียดนาม มีทั้งชายและหญิงจำนวน สิบเจ็ด คน ซึ่งกำลังทำหน้าที่เป็นแอดมินของเว็บพนันออนไลน์ ที่มีนายทุนเป็นชาวจีนอยู่เบื้องหลัง พร้อมกับยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์จำนวน สิบสอง เครื่องส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือเหมือนกับว่าต้องไปเรียนรู้เพิ่มอะนึกออกไหม เอออันนี้อันนี้สำคัญนะครับเพราะนั้นน้องๆต้องทราบนะครับ รุ่งเช้า จำไม่ได้แล้วนึกออกไหมสัญญา คอมมิตเมนต์กับตัวเองเลยตอนนั่งฟังก็ทำไมนะมีแรง drive ถูกต้องไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์